วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาแนลเนาะพี่น้องเนาะมาเจอมาเจอกันภาคแรงๆนะครับเป็นคลิปแรกแห้งหมานสำหรับงวดนี้งวดวันที่ สิบหก เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดือนสุดท้ายของปีนะครับ เป็นเป็นราคาเป็นครึ่งเดือนแต่งวดที่จะถึงครึ่งเดือนของเดือนธันวาคมนะครับ <coughs> มาพบมาพบกันวันนี้นะครับกับมานำแนวทางของอาจารย์เอาให้รวยนะครับแอดเอาให้รวยกันละกันเนาะมาฝากพี่ตอนน้องกันงวดที่ผ่านมาเข้า ผู้ที่เขาว่าเขาสามตัวก็ว่าได้พี่น้องเขาสองตัวก็ว่าได้แล้วแต่สิว่าแบบเขาอีหลีหรอเขากระดอกกระเดียเขาคักๆแน่ๆนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ <coughs> งวดนี้ตามต่อกันกันแล้วกันนะครับ แอดมินพักไปเมื่อวานนี้วันที่สองเนาะพักไปมือหนึ่งต่างเศร้ามีแห้งนะครับต่างเศร้ามีแห้งก็เลย อาจารย์แต่ละอาจารย์ก็ ค่อยๆทยอยปล่อยกันออกมาแล้วนะครับแอดมินก็ ค่อยๆปล่อยไปที่กันนะพี่น้องเนาะนำแนวทางเพิ่นมาฝากพี่ฝากน้องกันอีกเทื่อนึงเนี่ยบ่ว่าสิเป็นแอดยืนแอดเอาให้รวยแล้วก็อีกหลายอาจารย์หลายท่านนะครับคอยเป็นคอยไปพี่น้อง ยังถือว่าเป็นต้นงวดอยู่เนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้ <coughs> ก่อนจะเข้าไปเบิ่งไปชมกะมาฟังคำเตือนนะคำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อ สลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณ อาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดาคิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้น ไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุด นะครับอ่าก็ จังใดก็พิจารณาได้พี่น้องเด้อทางเฮาก็อ่าสนับสนุนสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลนะครับอ่าแล้วก็บ่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก็แล้วกันนะครับ อ่ะ มาเบิ่งนะมาดูงวดที่ผ่านมากันแล้วกันนะพี่น้องเนาะมาดูงวดที่ผ่านมานะแอดเอาให้รวยนะครับเพิ่นให้มาที่ หลักร้อยนะเด่นหลักร้อยไปที่สองกับสี่กับหกนะครับหลักร้อย เอาให้รวยเด่นไปที่สองนะครับเม็ดเดียวคือสองจับชุดให้ กะคันคันมันมาเป่าก็คือสองสองนะก็มาเป่าอีกดีพี่น้องมาเป่าเป็นลงล่างนะพี่น้องเนาะ เนี่ยมาสองห้าสองห้าห้าสองนะครับเนี่ยเอาหลักร้อยมาใส่ก็สิเป็นสองสองห้าก็ได้สิได้ อ่าสองห้าสองอย่างประมาณนี้พี่น้องเนาะหลักร้อยก็คือสองนะครับหลักสิบ อ่าคือห้าหลักหน่วยก็คือสองประมาณนี้ก็สิได้เลขสามตัวพอดีนะพี่น้องก็ถือว่าถูกนะครับถือว่าเข้าสำหรับแอดเอาให้รวยนะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมาพี่น้องแอดมินก็ได้มาเสนอให้พี่น้องได้มาให้พี่น้องพิจารณาในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาก็ถือว่าเขาอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขก็บ่หลายชุดเลขก็แค่มีแค่ห้าชุดนะครับห้าชุดนะครับถ้าจะตัดเป่าออกก็เนี่ยตัดสองสองออกก็ได้นะบางคนแต่ว่าแอดมินอยากตัดออกอยู่ได้เลขเป่านี่บ่ค่อยอยากถือปานใด <laughs> นะครับอ่าเพราะว่าปียังระบุมันยังบ่ค่อยมักปานใดนะครับที่จริงก็ได้ยินคนบอกหลายคนอยู่งวดที่ผ่านมาเขาว่า อ่า สองสองเด้อว่าซั่นนะครับอ่าแต่ว่าก็บ่สนใจอีกแหละพี่น้องนะครับอ่าเพราะว่าแอดมินอยู่ตลาดนะมันก็เลย อ่ากลายไปกลายมานะครับอ่าพี่น้อง อ่าผู้เป็นอ่า อ่าจับจ่ายขายของหรือจำซื้อของมันก็เว้าสู่กันฟังก็แอดก็ถามมีดอกแต่ว่าก็บ่ได้สนใจคือว่าสองสองเม็ดเดียวตัวเดียวแล้วก็บ่ได้สนใจเพราะว่ามันก็ใกล้สิเที่ยงพร้อมนะพี่น้องก็เลยบ่มีปัญญาสิหาลอตลอตเตอรี่แต่ว่าก็น่าจะมีดอกสองสองเพราะว่าเลขเป่านี่ส่วนมากมันจะนะครับคนจะบ่บ่ซื้อหมดปานใดนะครับ เอากะ ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับงวดที่ อ่า งวดงวดที่ผ่านมานะครับโอ้ยสายกับเขามาเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจังเฝ้าจะเฝ้าต่อสายก็ได้ <laughs> อย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้อ นะครับอย่าพึ่งอ่าโอเคออกไปซะก่อน อ่ารับบ่ทันได้นะครับ อ่ะมาเบิ่งงวดที่จะถึงนะครับมาดูงวดที่จะถึงนะครับอ่ากะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกด อ่า ติดตามไว้พร้อมนะครับจะบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆดีๆที่ทางช่องเฮาออก อ่าอัปเดตกันขึ้นมานะครับ เมื่อวันที่สิบหกเดือนสิบสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเขียนไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับมื้อนี้ก็ได้นะบ่พลาด นะครับ เด่นหลักร้อยหกสามเก้าเก้าสามหกห่วย อ่าหกเก้าสามนะครับเด่นหลักร้อยคือหกเก้าสามแอดเอาให้รวยให้มาเด่นที่สาม นะครับเด่นไปที่สามเดี๋ยวเขียนให้มันออกกันนะพี่น้องเด้อ อ่ะเด่นไปที่สามนะครับเด่นไปที่สาม ฐานเป่าคือเก่ากับสามสามคือเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องคือเพิ่นว่าน่ะถ้ามันเป่าคือเก่าเนาะถ้ามันออกตัวเดียวกันนะพี่น้อง อ่าแต่ว่าถ้าไม่เป่าก็คือชุดเด่นตัวเด่นเด่นที่สามนะครับหลักร้อยก็คือมีสามนะครับ หลักร้อยมีหกมีเก้ามีสามนะครับหลัก จับชุดให้ที่สามเก้ากับสามศูนย์ นะครับสามสี่กับสามห้าแอดเอาให้รวยพี่น้องนะพิจารณาได้พี่น้องแล้วชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับสำหรับแนวทางของแอดเอาให้รวย สำหรับอาจารย์ สามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวก็มีรู้สึกว่าจะมีสามมีที่พี่น้องเดี๋ยวจะจำบ่ผิดก็จะเป็นสามเจ็ดสองอย่างประมาณนี้แต่ว่าอ่ารอรอเบิ่งสักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อๆไปแอดมินกะจี อ่าขอเอาอาจารย์ผู้เพิ่นมาก่อนกันละกันนะพี่น้องเนาะ ไม่ว่าจะแอดเอาให้รวยอาจารย์ยืนสินะมาแล้วก็แอดผีลงให้ไปซะก่อนนะครับเดี๋ยว อาจารย์ไม่ออกนามเด่นพลังวันนี่ก็เดี๋ยวเจ๊คำนวณแม่นเจ้าเพจนี่ก็อาจารย์ทั้งอาจารย์เรานี่ก็เดี๋ยวค่อยๆตามไปพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะตามนี้ได้พี่น้องได้แคปหน้าจอกันเอาไปพี่น้องนะครับหรือว่าอ่าอีพ่ออีแม่คุณพ่อคุณแม่แคปประท่านก็จดเอาเด้อพี่น้องเด้อจดเอาก็ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไว้แป๊บนึงเดี๋ยวจะน้อยจังมาเบิ่งกันอีกนะพี่น้อง อ่ะยังเป็นต้นงวดพี่น้องโอ้ก็ดีใจน้ำหลายผู้หลายคนดีใจน้ำนะครับช่วงนี้ก็ อ่าน้ำเรียกว่าอุทกภัยนะครับจากทางอำเภอหาดใหญ่นะครับก็อ่าค่อนข้างสิ ลดแบบว่า จะเข้าสู่ภาวะปกติแต่ว่าโอ้พี่น้องเบิ่งภาพแล้วก็น่าสลดใจนะครับ อ่าเคสสีดำก็ เคสสีดำก็หลายพี่น้องนะครับเคสสีดำก็หลายแล้วก็บ้านเฮือนเสียหายก็หลายคือกันพี่น้องโอ้สิได้ตาหากว่าคันมันคือแต่เจ้าข่อยหมดสิ้นเนื้อประดาตัวก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับแทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวไปเลยยังแต่บางเที่ยบางที่ บางท่านก็อาจสิเหลือแต่เสื้อผ้าค่าคิงส่งค่าคิงนะครับเพราะว่าบางทีก็เอาอะไรออกไปไม่ทันเอาอะไรออกไปไม่ได้นะแม่นะครับการแสดงความเห็นใจนะครับเห็นใจเพิ่นก็แล้วกันสำหรับพี่น้อง ชาว หาดใหญ่เฮาชาวจังหวัดเอ่ออำเภอหาดใหญ่เนาะนะครับเห็นใจเห็นใจพี่น้องผู้ประสบภัยทุกผู้ทุกผู้ทุกคนนั่นแหละพี่น้องที่จะได้ก็ได้แต่แสดงความ เสียใจนำเนาะนะสำหรับผู้เพิ่นสูญเสียนะครับ อ่าก็หวังว่าทุกอย่างทุกสิ่งก็คงจะดีขึ้นนะครับเดือนนี้ก็มันก็มีเหตุการณ์บ้านเมืองกับเหตุการณ์หลายอย่างได้พี่น้อง อ่าฟังฟังเบิ่งนะครับรัฐบาลเพิ่นสิยุบสภาบ่ <laughs> นี่ครับแอดมินก็ฟังข่าวฟังข่าวฟังเหตุการณ์การเมืองอยู่ดอกหาลางเทื่อลางที่ก็ได้นอกจากหูจักข่าวอยากหูจักข่าวบางเทื่อบางที่เนาะอยากให้ทันโลกนะครับเพราะว่าอาหารลางเทื่อก็อยู่ในแต่กระดองหลายอยู่ในแต่กะลาหลายก็บ่ไหวนะครับอ่าก็ อ่ามื่นตาอ้าปากให้พี่น้องอ่ามาเบิ่งบรรยากาศทางนอกนะครับก็ฟังข่าวฟังข่าวทางรัฐบาลมันก็ อ่าเตรียมพร้อมสิยุบสภานะครับก็รอๆฟังฝ่ายค้าน <laughs> นะครับอ่าฝ่ายค้านเพิ่นสิว่าจังไดนะครับแต่ว่าฝ่ายค้านเพิ่นก็บ่ายเว้าไว้ล่ะสำหรับพรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะครับเพิ่นก็ว่า อ่ารอๆเบิ่งซะก่อนจักเล็กจักน้อยเบิ่งซะก่อนนะครับอ่ารัฐบาลเพิ่นสิเป็นจังได อ่ะ พี่น้องคือสิได้เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวเนาะพี่น้องผมก็มาไปแปะแห่ๆไปสลับเพราะให้มันได้เวลา <laughs> นะครับเอามาเบิ่งรอบสุดท้ายกันแล้วกันนะสำหรับพี่สนองท่านที่เข้ามาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าแคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้องแคปหน้าจอบ่ทันก็จดเอาพี่น้องจดเอาบ่ทันก็เบิ่งหลายๆเทื่อนะครับดูกลับไปกลับมากลับมากลับไปนะครับอ่า ได้นะพี่น้องเนาะอ่า อ่าแชร์กันไปพี่น้องแชร์กันไปนะครับแชร์ไปแชร์ไปแชร์ให้พี่ให้น้องเฮาเห็นหลายๆคู่หลายๆคนก็เก่าแต่ตัวเนาะนะเพื่อเปิดค่าการมองเห็นว่าซะต่อไปเนาะนะครับจังได้ก็ตีต่างว่า อ่าลิตนสงสารช่องน้อยๆนะครับอ่าของอ่าบ่าวเฮิมพญเฮิมนี่แหละนะครับมาเป่ามาจ่าสู้มืออ่าเกือบสู้มือวันเราไปอ่าแต่ว่าช่วงวันที่หนึ่งที่สองหรือว่าวันที่สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ดเอ่อสิบเจ็ด สิบแปดนี่ก็บางเที่บางที่ก็พักผ่อนนะครับเพราะว่าอ่าเฮาก็ต้องมีภาระหน้าที่การงานบ้างเนาะพี่น้องเนาะบางเที่บางที่ก็จ้องพักสมองอะนะพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลว่าสิเป็น อ่าหลายๆอาจารย์นะครับโดยเฉพาะวันนี้แอดเอาให้รวยต้อง อ่าทางช่องเฮาต้องขอขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงกันแล้วกันขอบคุณเจ้าของช่องทุกช่องนะครับขอบคุณ หลายๆขอบคุณจากใจจริงๆกันแล้วกันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้ เอฟ ซี โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆนะครับเด้อได้จับเงินแสนเงินล้านในงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้ดีมีเงินเที่ยวมีเงินกินมีเงินเล่นในบุญปีใหม่นะครับฉลองปีใหม่สากลเฮากันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ